สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็มื้อที่สองของการเดินป่านะคะ ฟางก็มาหาเห็ดคือเก่า แต่ว่าเตรียมกะต่ามาเฮ็ดแนวกินนำ มากินข้าวป่านำ มาเก็บผลไม้ป่ามื้อนี้ คันบ่ได้เห็ดก็สิเก็บผลไม้ป่ากลับไปกิน แล้วก็เฮ็ดกินอยู่ดีนำค่ะ ป่าหม่องนี้ก็อุดมสมบูรณ์เนาะ มีผลไม้ป่า มีของป่า มีผู้คนมาหาเห็ด เห็ดหาตามฤดูกาล แล้วก็หม่องหั้นเห็นหมาสีขาวตัวหนึ่ง แล้วก็ในป่าแล้วก็มันมียุงค่ะ มียุง ยุงนี่หลายคัก เบิ่งติล่ะค่ะ ก็พอดีเฮาเดินป่าก็ได้เป็นการศึกษาธรรมชาติเนาะ ศึกษาว่าน ศึกษาไพร ศึกษาธรรมชาติ ศึกษาพวกอันนี้นะคะ ของที่อยู่ตามธรรมชาติ อย่างเช่น ผลไม้หน้าตาประหลาดประหลาดเนาะ สีสันสวยงามล่อตาล่อใจคน อาจจะเป็นของที่มันกินบ่ได้ กินแล้วเฮาอาจสิเบื่อ อาจสิตายก็ได้ แต่มันคิดว่ากินไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะ นี่ มันเป็นสีแดงเหมือนพริกเลย แต่เหม็นมาก เละ เหม็น เหม็น เฮ้ย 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 แมงมุม แมงมุม ได้ อันนี้กินบ่ได้ อันนี้กินได้ อันนี้กินได้นะคะ อันนี้คือผักติ้ว ยอดผักติ้ว เอาไปแกงใส่เห็ดแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ แกงใส่เห็ดเผาะ ไป เฮาหาผลไม้กันต่อ หมากอันนี้ก็เริ่มสุกเต็มต้นแล้วเด้อค่ะ หมากมังคุดป่า ใช่หรอ กินหมากมังคุดป่าบ่ เอ้า โอ้ นี่ค่ะ บักเม่า ตอนแรกคิดว่ามันบ่ยังแล้วเด้ ปรากฏว่าหน่วยใหญ่ขึ้นกว่าเก่าค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาประมาณ 10 มื้อละ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ บ่ได้มา เม็ดใหญ่ขึ้นกว่าเก่า พอดีละค่ะ เอาไปตำ เด็ดเลย หมากข้าวเม่า ผลไม้ป่าคือกันค่ะ ตัวนี้มันเกิดเองตามธรรมชาติ ซิมความเปรี้ยวของมัน กินเป็นยาระบายเนาะ เทื่อก่อนเฮาก็มาเก็บเอาอยู่นี่ล่ะ แต่ยังบ่ทันได้กินตำบักข้าวเม่าเลย ก็เลยแบบ มาเก็บอีกก่อนนะ มื้อนี้ก็ได้น้องเชโลมาเป็นเพื่อน มื้อนั้นมาผู้เดียว หล่น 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 โอเค ได้พอตำแล้วค่ะบัดนี้ ฟางได้บักเม่าพอตำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำกันบัดนี้ ไปกันเลย มื้อนี้ฟางก็สิตั้งครัวกินอยู่หม่องนี้แล้วจ้ะ นี่ฟางได้เครื่องปรุง ได้น้ำตาล ได้ปลาแดก ปลาร้า ได้ครก ได้สากมา ตำกินกับหม่องมันเลยค่ะ กินข้าวป่า กินผลไม้ป่ากันค่ะ กินผลไม้ป่า กินตำบักเม่าป่าในป่าเด้อค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวพอดีเฮาอยู่ใต้ต้นหมากมังคุดป่า เดี๋ยวฟางไปเอามากินแก้กระหายน้ำก่อน แก้หิวก่อน อยู่ใต้ต้นมันเลยค่ะ เทื่อก่อนเฮาก็มาเก็บเอาอยู่นี่ละ โอ้ สีสวย สีสวยงามค่ะ หอม หอมเหมือนมะตูมเลย เชโลกินมังคุดบ่ สีมันงามน่ะ มังคุดป่า ตำบักเม่าก่อน ครกบ่เที่ยง พริกหน่วยก่อน ใส่พริก ผงชูรส ว้าย กระเทียม เทียมจีบหน่อย เผ็ดแท้เด้อนี่ บักพริกอันนี้ บักเม่าใส่ ตะไคร้ มดกัด โอ้ คูออก กลิ่นหอมแท้ ตาแซ่บแท้ ใส่ มันสิบ่เป็นสีแดงคือบักเม่าหลวงเด้ เพราะว่าอันนี้มันก็บ่ทันได้สุก จริงๆ มันก็เป็นอยู่นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันบ่ทันได้แก่ ถ้าเฮามาอีกเทื่อนึงมันอาจสิสุกเลยล่ะจ้ะ มันสิสุกเลยล่ะ บัดนี้ฟางสิเพิ่มสีสันด้วยบักพริกป่น เผ็ดๆ เอาเผ็ดๆ แล้วก็ขาดบ่ได้เนาะ ของส้มก็ต้องตัดกับหวาน น้ำตาลปึก หมด กินกับกระเทียม ตำหมากข้าวเม่าป่า มา มา มาพี่น้อง เชิญแซ่บนำกันจ้า คันมีปูดองหรือปูน้อยแฮ่งแซ่บจ้า กับกระเทียมหน่อย แซ่บค่ะ นะพี่น้อง เผ็ดแซ่บ ส้มดี ปลาแดกกระตวงดี หอมสมุนไพร แซ่บแซ่บพี่น้อง อยากให้มานั่งกินนำกันเด้ เข้าเครื่องกันพอดีกับบักเขือคืน เหงื่อออก มันแซ่บหม่องได้กินกับกระเทียมนี่แหละพี่น้อง สมปากนำบ่พี่น้อง บ้านเฮาเนาะ กินแล้วมีแฮงดี ฟางเป็นคนที่ถืกกับผลไม้รสส้ม กินแล้วสิสดชื่น มีกำลังโลด ใส่เข้าไปนี่ สมปากนำพี่น้อง กินเป็นยาระบายพอดีแล้วค่ะ สุดยอด มีแฮงละ มีแฮงเดินทางต่อละ เดี๋ยวฟางสิเข้าป่าไปหาเห็ดต่อก่อน เลยเวลาพักแล้ว โอเคจ้ะ อันนี้ไปเก็บไว้หน้ารถก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามคลิปเด้อจ้ะ คันพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อบ่พลาดการรับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เอ้ย มันเซาเมื่อยก่อน อีกจัก 5 นาทีก่อน บ๊ายบาย บายจ้า